สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเอารถตักนะครับเป็นรถตักของKOMATSUนะครับ WA200 รุ่น1นะครับมาให้ชมกันนะครับวันนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยออปชั่นเขานะครับจะเป็นออปชั่นผ่านดันนะครับเนื่องด้วยหน้างานเก่าเขาเนี่ยเป็นงานใช้ดันหิมะมานะฮะก็เลยจะมีเป็นตัวผ่านดันติดมาให้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นแถมมุ้งกี่มาให้นะครับมุ้งกี่เขาอยู่ตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับมุ้งกี่เขานะฮะ นี่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถตักรุ่นพิมพ์นิยมนะครับซึ่งลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็ใช้งานกันเยอะนะครับแล้วก็ยังใช้งานกันอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถปีที่อายุเยอะแล้วก็ตามนะครับเนื่องด้วยเพราะว่ารุ่นนี้มันมีความอึดแล้วก็ถึกแล้วก็ทนนะ <laughs> เรียกได้ว่าอึดถึกทนกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมพาชมสภาพคร่าวๆคันนี้นะครับคันนี้มาสวยนะครับ เป็นรถปีเก่าที่ค่อนข้างสวยนะครับ นะฮะ สภาพเนียบมากนะครับหน้างานเก่าเนี่ยดูแล้วน่าจะรักษาของดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่อาจแจ้งไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรถใช้งานดันหิมะยางเขาก็จะดอกหนากว่าเพื่อนนะครับเนี่ยนะครับ ยางสำหรับยางหิมะดันหิมะนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดยางเขาจะอยู่ที่ 17.5 25 นะครับเป็นยางมาตรฐานของไซส์ WA 100 เอ้ย WA 200 นะครับขออภัยนะครับ นี่ครับผมให้ดูรอบตัวก่อนนะครับ สวยนะครับ นี่ครับรถดันหิมะก็จะมีลวดลายประมาณนี้นะครับเหมือนกับว่าใช้งานบนถนนนะครับ ก็จะต้องมีสัญลักษณ์เตือนกันหน่อยนะฮะ นะครับ สภาพดีนะครับสภาพยางก็ถือว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้ยาวๆนะฮะ ครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นออปชั่นหัวเก๋งใหญ่นะครับ นะครับจะสังเกตว่าข้างบนสามารถนั่งได้2คนนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูอีกทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวบอกรายละเอียดให้ฟังอีกทีนึงนะครับ นี่ก็เป็นสภาพใบมีดของเขานะครับ ลูกค้าที่เป็นงานเกษตรลานมันน่าจะชอบนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอามาติดแล้วก็ใช้สำหรับงานดันลานได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนหัวเก๋งกันบ้างครับขึ้นมาที่ด้านบนหัวเก๋งนะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับตัวนี้เป็นงานดันหิมะจะมีเก้าอี้2ตัวนะครับไว้สำหรับคนหนึ่งครับแล้วก็คนหนึ่งนั่งตรงนี้นะครับไว้ดูขอบริมทางบนถนนนะครับ กันหิมะกันรถตกร่องตกถนนนะครับ โอเค แล้วก็ขึ้นมา ตัวนี้นะครับจะเป็น control คู่นะครับ control คู่นะครับเวลาใช้งานตักเราใช้แค่2 control ขวานะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น option เสริมที่เขาติดให้มานะครับใช้งานสำหรับผ่านดันนะฮะ นี่นะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้งานตักเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าจอเขานะครับ ถือว่าสภาพดีนะครับรุ่นนี้นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวลอง test ให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก็นี่นะครับ option ผ่านสไลด์นะครับ สามารถสไลด์ซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองให้ดูกันคร่าวๆนะครับ แล้วก็ขึ้นลงบิดซ้ายบิดขวาแบบนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีก option หนึ่งที่ญี่ปุ่นเขาให้มานะครับ แต่ว่าตอนที่เราใช้งานตักนะครับ แล้วก็ใช้แค่ขึ้นลงคว่ำหงาย2อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสภาพด้านหลังของห้องเครื่องนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์ของคันนี้กันบ้างครับ นี่นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับเครื่องยนต์6สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6สูบนะครับ นะครับสภาพก็แห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูเครื่องยนต์อีกฝั่งกันบ้างครับ นะครับทำงานนิ่มดีจริงๆนะครับ <laughs> เครื่องยนต์เจ้าคันนี้นะครับเขาจะใช้รหัสรุ่น6D105 นะครับ เครื่องยนต์ 6D105 นะฮะ ครับเครื่องยนต์ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ยังทำงานได้ปกติอยู่นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้ารถตัก WA200-1 วันนี้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ชอบนะครับในรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็สนใจที่จะหารถรุ่นนี้ไปใช้งานอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาที่เบอร์โทรด้านบนได้เช่นเคยนะครับ ติดต่ออับได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีรูปละเอียดแล้วก็วิดีโอการขับใช้งานส่งให้ดูอีกทีนึงครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ